สวัสดีค่ะเจ๊กุ้งซอยสองค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เป็นวันหยุดค่ะเจ๊กุ้งไปตลาดมีนมานะคะ มีคนบอกว่ามีร้านอร่อยที่นั่นนะคะ เจ๊กุ้งก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาบอกว่าที่เด็ดและหอมอร่อยก็คือน้ำพะโล้เนี่ยค่ะ น้ำพะโล้ของเขาเนี่ยนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ ร้านนี้จะขายของหลากหลายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ แต่เหมือนเดิมค่ะก่อนไปชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวตามไปชมค่ะ ร้านอร่อยร้านนั้นอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ต้องตามไปชมกันแล้วค่ะ
เนื้อฉ่ำๆนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ไก่ต้มน้ำจิ้มแซ่บวันนี้นะคะ เจ๊กุ้งได้น้ำซุปเข้ามาด้วยค่ะ น้ำซุปเป็ดพะโล้นะคะ เอเกี่ยวกันหรือเปล่าเนาะ แต่ที่สำคัญคือหอมและอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าร้านอยู่ที่ตรงไหน วันนี้เจ๊กุ้งมาที่ตลาดมีนบุรีค่ะ ร้านแรกขวามือเลยนะคะ ทิพรสเลยค่ะ ชื่อร้านทิพรสนะคะ เป็ดย่างค่ะ มีเป็ดพะโล้เป็ดย่างไก่ต้มนะคะ หัวหมูก็มีค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งเลือกเป็นไก่ต้มน้ำจิ้มแซ่บนะคะ ตัวนี้ของเจ๊กุ้งเองค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ของเจ๊กุ้งเองนะคะ มีคนบอกว่าร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อไก่เขาก็อร่อยเจ๊กุ้งอดใจไว้ไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ น้ำซุปหม้อนี้ล่ะค่ะ โอ้โห โอ้โห ขอบอกเลยค่ะ แค่ยืนใกล้ๆก็หอมแล้วล่ะค่ะ รอบหน้ารอบหน้านะคะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ขาหมูนะคะ กับเป็ดพะโล้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แถวตลาดมีนบุรีนะคะ ร้านแรกขวามือนะคะ ลองดูลองดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เจ๊กุ้งสั่งมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ขอบอกขอบอกนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอากลับบ้านกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊กุ้งสั่งมานะคะ หนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะไปทำให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ น้ำจิ้มแซ่บของเขานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถึงบ้านถึงบ้านแล้วค่ะ เนื้อฉ่ำๆน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานก่อนละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ